ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันใน map Steal a Brainrot แล้วนะครับมาอยู่กับผมในช่อง Ninju สิบเอ็ดกันอีกแล้วนะครับโดยในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาทำการแจกสคริปต์ Steal a Brainrot นะครับซึ่ง Steal a Brainrot เนี่ยเพิ่งได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับโดยมีการได้เชิญนักร้องดังอย่าง Bruno Mars นะครับมาจัดคอนเสิร์ตในเกมนะครับผมตอนนี้คนเล่นพุ่งมากเลยและในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการแจกสคริปต์ของ Lumin Hub นะครับผมทุกคนโดยฟังก์ชันเนี่ยจะมีเยอะมากๆเลยนะครับโดยในวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกฟังก์ชันทั้งหมดนี้นะครับว่ามันใช้ทำอะไรบ้างนะโดยฟังก์ชันแรกเนี่ยจะเป็น base นะครับหรือว่าเป็นฟังก์ชันของฐานนะครับทุกคนจะมีการให้เราเนี่ยทำการเลือก Auto Sell Brainrot นะครับที่เป็นแบบพวก Brainrot ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับแล้วก็มี Select Rebirth to Sell นะครับก็คือ Select ตัวที่จะทำการ Rebirth นะครับผมทุกคนแล้วก็เอาไปขายนั่นเองนะครับโดยตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้เลือกตัวนะครับระดับ Common ระดับตัวนะครับส่วนตรง Auto Sell เนี่ยก็คือการ sell ตัวนะครับอย่างต่อมาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ Auto Buy Brainrot นะครับโดยหลักการง่ายๆ ก็คือเลือกชื่อตัวที่เราจะทำการซื้อนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเราเนี่ยก็จะทำการไปซื้อนะครับผมโดยผมเนี่ยมีเงินอยู่ที่ หนึ่งแสน ผมจะหาตัวที่มันราคาพอๆกับตัวของผมก่อนนะครับนี่นะครับผมจะเลือกเป็นตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ทำการให้มันไป auto ซื้อตัวนะครับหลังจากนั้นตัวมันก็จะเดินกลับนะครับก็ไม่มีใครมาแย่งตัวผมนะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านฟังก์ชันของเกียร์นั่นเองนะครับเกียร์คืออะไรเกียร์ก็อยู่ตรงนี้แหละครับพวกของช่วยต่างๆนะครับนี่ก็จะมีตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี auto ซื้อเกียร์นะครับผมเมื่อเข้าเกมอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ทางด้านของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น anti ต่างๆนะครับผม anti เมื่อโดน trap anti ragdoll แล้วก็ anti เมื่อโดนพวกกับดักต่างๆนะครับ shop ตรงนี้ก็จะเป็น auto buy gear นะครับพวกของที่อยู่ในร้านแล้วก็ฟังก์ชันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันของ Character นั่นเองนะครับโดยฟังก์ชันของ Character เนี่ยก็จะมีด้วยกันประมาณ ห้า อย่างนะครับโดยที่จะมีล่องหนเนี่ยถ้าเราเปิดเนี่ยก็คือตัวเราจะหายไปแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมลากสคริปต์ไว้ตรงนี้นะครับจะได้ดูง่ายๆหน่อยตัวของเราเนี่ยจะหายไปเลยนะครับผมทุกคนคนอื่นเนี่ยจะไม่เห็นเรานะแต่ว่าเรายังเข้าบ้านคนอื่นไม่ได้นะครับมันไม่เชิงว่าหายหรอกครับมันเป็นการดำดินเนี่ยให้ทุกคนสังเกตตัวเรานะจะดำดินอย่างนี้นะครับผมฟังก์ชันคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชัน Player นะครับในทางด้านของ Player เนี่ยก็จะมีการเพิ่ม Speed นะครับความไวในการวิ่งนะครับโดยจะสุดอยู่ที่ ร้อยเนาะแต่ว่าจะวิ่งไม่ได้นะครับเพราะว่าจะโดน detect ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็น Speed นะครับแต่ว่าจะใช้เป็นคีย์ลัดแทนเนาะซึ่ง เจ็ดสิบเนี่ยมันจะไวไปนะครับผมใช้อยู่ที่ ห้าสิบนะประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็น Jump Power นะครับผมกระโดดสูง อันนี้เป็น Infinity Jump นะครับก็คือกระโดดได้เรื่อยๆเลยนะครับอันนี้เป็น Steal Speed นะครับผมหรือว่าความเร็วเมื่อเราเนี่ยไป steal ตัวคนอื่นมานะครับหรือว่าไปยกตัวในบ้านคนอื่นมาเนาะแต่ว่าในเซิร์ฟนี้เหลือกันสามคนนะครับไม่น่ามีใครเปิดบ้านละอ่าจะ test ฟังก์ชันยังไงดีเนี่ย Steal Jump Power นะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อการกระโดดสูงเมื่อเรา steal ตัวคนอื่นมาเหมือนกันนะครับก็กดเปิดเปิดไว้ก็ได้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น modify อะไรเล็กน้อยนะครับอย่างเช่น God Mode Anti เอ เอฟ เค นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการ เอ เอฟ เค นะในส่วนของฟังก์ชัน Player ก็จะมีประมาณนี้นะครับตอนนี้เนี่ยผมรีวิวฟังก์ชันจนหมดแล้วนะครับและเดี๋ยวเราเนี่ยจะมารีวิวฟังก์ชันเด็ดกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการ Auto Steal นะครับหรือว่าการ บินไปขโมยตัวของบ้านอื่นนะครับแต่ว่าเราเนี่ยต้องรอให้ประตูเลเซอร์เปิดก่อนนะครับแค่เสี้ยววิก็ได้นะครับเนี่ยให้เราทำการเปิด auto steal หรือว่าอะไรพวกนี้ไว้นะครับแล้วก็ ที พี to base นะครับหรือว่ากลับไปที่ฐานของเราเนาะเนี่ยเราต้องรอนะครับบ้านคนอื่นเปิดครับเดี๋ยวผมว่าจะรอบ้านนี้เปิดนะผมว่าจะทำการเปิด invisible ด้วยเพื่อไม่ให้เขาเห็นนะครับเปิด invisible แล้วเนี่ยผมเราเข้ามาแล้วนะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่เห็นเรานะครับเราเนี่ยจะทำการเปิด auto steal นะครับแล้วก็ทำการเปิด auto steal ครับผมนี่ครับเมื่อมาเหยียบเนี่ยมันก็จะทำการ steal ให้เลยนะเฮ้ยมามาตีผมผมติดผมปรับอันนี้ speed เยอะเกินไปนะครับผมกำลังหาวิธี ที พี to base อยู่นะครับเนี่ยก็คือถ้าประตูมันเปิดเมื่อไหร่นะผมจะบินออกไปเลยนะครับแต่รีตัวละบ้านมันไม่เปิดอันนี้มันก็น่าจะเป็นการรีตัวนะครับผมเพื่อกลับมาบ้านเราเนาะมาเหยียบแป้นตรงนี้นะครับแต่ว่ามันมันมี auto เหยียบแป้นอยู่นะครับผมทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำการเปิดนะอยู่ตรงนี้นี่ใครที่จะเปิดก็เปิดได้เลยนะครับแต่ว่าผมเข้ามาเล่นสนุกขำๆแล้วก็มาแจกสคริปต์ให้ทุกคนนะครับผมเลยไม่ได้ทำการเปิดสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้คลิปหน้าเนี่ยมาเจอกันใหม่นะครับและใครที่อยากให้ผมแจกสคริปต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ